200,000ครับ 200,000 คันนี้ครับส่วนลด 200,000 ครับผม ก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวรถโชว์นะครับในโชว์รูมฟอร์ดบางบัวทองครับเป็นรุ่น Everest titanium ครับ ก่อนที่จะพาไปชมรถนะครับเราจะขออนุญาตนะครับให้ลูกค้านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ครับให้กับทางฟอร์ดบางบัวทองฝ่ายขายครับทีมดีเซลด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัวรถครับ ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Everest นะครับ titanium นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟนะครับ จะเป็นในไฟตัวโปรเจคเตอร์นะครับมีตัว daytime running light ให้ด้วยนะครับตัวนี้จะมีระบบออโต้ของการเปลี่ยนไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของตัวเครื่องครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ครับผมตัวเกียร์ 10 สปีดนะครับตัวนี้ 180 แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับผม
อันนี้ก็มีโช้คฝากระโปรงด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช่ครับผม
ตัวฝาปิดกันความร้อน
ใช่ครับ
อันนี้ก็มาพร้อม
ครับผมแล้วยังมีนะครับในส่วนของตัวการรับประกันนะครับตัวนี้ครับรับประกัน 10 ปี 150,000 โลนะครับในส่วนของตัวระบบกำลังส่งนะครับระบบตัวเครื่องระบบตัวเกียร์นะครับอันนี้เรารับประกัน 10 ปีให้เลยนะครับกับส่วนลดอีก 200,000 บาทด้วยนะครับผม เราจะพามาชมทางด้านข้างนะครับของตัว Everest titanium นะครับ จะเป็นล้ออลลอยนะครับขอบ 18 นะครับยาง Bridgestone นะครับ265 60/18 นะครับ มีส่วนตัวบันไดข้างนี่ครับ นะครับ แล้วก็ ตัวเปิดประตูนะครับแบบทัชสกรีนนะครับเอามือสอดปุ๊บก็เปิดประตูได้เลยนะครับ มีตัวราวหลังคานะครับที่สามารถใส่กับตัว rack ได้เลย เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังนะครับ ตัวฝาท้ายเป็นออโต้ มาพร้อมกับตัวระบบกันหนีบด้วยนะครับ เปิดไปปุ๊บ สัมผัสตัวครับปุ๊บ ไม่หนีบด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับยังมาพร้อมโลโก้ตัวฟอร์ดนะครับแล้วก็ตัวกล้องหลังให้ด้วยครับในส่วนของตัวคอนโซลด้านในตัวนี้นะครับตัวเบาะหนังนะครับจะเป็นเบาะหนังแท้ครับสีดำ ออกทรงสปอร์ตครับผม ในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์10 สปีดครับผม หน้าจอนะครับเป็นแบบขนาด9นิ้วครับเป็นแบบทัชสกรีน ตัวนี้นะครับเป็นระบบ SYNC 3ครับเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ ส่วนตัวพวงมาลัยครับเป็น power ไฟฟ้า นะครับใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการหมุนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเอเวอเรสต์เนี่ยครับเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักครับด้วยตัวถุงลมนิรภัยนะครับ7ลูกรอบคัน ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับรีบๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าคันนี้ครับมีคันเดียวในโชว์รูมนะครับผมที่เป็นส่วนลด 200,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากสอบถามรายละเอียดนะครับก็แจ้งมาทางเพจของเราได้เลยนะครับผมขอย้ำนะครับว่าเหลือคันเดียวครับในโชว์รูมนะครับในคลิปนี้ก็ขอจบในเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับ